น้ำเงินจะเพิ่งนะน้ำเงิน น้ำเงินรอก่อน น้ำเงิน เพชรบูรพาเพชรบูรพา เอาไปรับเงินพันด้วย นั่งนี่นี่นี่เอาเงินพันเพื่อนเนี่ย เงินพันเออ นี่สามสิบ พี่น้อง โอ้วันนี้ มวยสนุกทุกคู่ เสียการพนักงานขันต่อก็โอ้ยวุ่นวาย วันนี้สนุกสนานกันจริงๆขอบคุณท่านนายท่านกำนันเรานะครับวันนี้ ท่านกำนันเรา โอ้โห ไม่รู้ว่าใครทำใครแล้วตอนนี้กรรมการดูก็ ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการบอกให้แยกมาชกกันใหม่กลางเวที อีกฝ่ายหนึ่งเตี้ยต่อพ่อพี่น้องเอ้ยอีกฝ่ายหนึ่งสูงยาวเข่าดีตีหรือเปล่า ระหว่างแบงค์ชาติกับเพชรบูรพา รู้ว่าใครเป็นใครพี่น้องเพชรบูรพาตีเขาตีเขาแบงค์ชาติยังไม่ทำ กอดกันไว้ ดี หมดยกพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยชมยกที่สองต่อไป กับพี่เลี้ยงลงเวทีด้วย อ่า วันนี้ระหว่างแบงค์ชาติกับเพชรบูรพา แบงค์ชาติเป็นมวยถนัดขวากาดซ้ายออกพี่น้องแบงค์ชาติต่อยมา เพชรบูรพากอดไว้เพชรบูรพาตีเข่าซ้าย เพชรบูรพากอดไว้ กอดมาเพชรบูรพาตีเข่าขวาแบงค์ชาติก็ตีเข่าซ้ายมาเพชรบูรพาตีเข่าซ้าย กอดฟันกันไป มาชกกันใหม่กลางเวทีต่อไป เพชรบูรพาถีบแบงค์ชาติเตะไม่โดนแลกมากับคนตีแบงค์ชาติเตะขา เพชรบูรพา ปักหลักแบงค์ชาติตีมาเพชรบูรพาก็เตะซ้ายตามไปทีหนึ่ง เริ่มสนุกแล้วมวยคู่นี้ ให้คะแนนทุกยกทุกยกพี่น้อง แบงค์ชาติกับเพชรบูรพาเพชรบูรพากดไว้ กดกันมาเพชรบูรพาตีเข้าแบงค์ชาติฟันศอก กอดปั๊บปั๊บเพียงกันจะทำอะไรกันไม่ได้กรรมการบอกให้แยกเดี๋ยวมาชกกันใหม่กลางเวทีต่อไป เพชรบูรพาเดินหน้าเข้าไปหาแบงค์ชาติ แบงค์ชาติจอมฝีมือเพชรบูรพาเตะขวาแบงค์ชาติต่อยขวาแบงค์ชาติต่อยขวาเพชรโอ้โหกระตุกเหลี่ยมดีเหลือเกินฟันศอกแบงค์ชาติกดไว้กอดปั๊บปั๊บเพียงกันอยู่แบงค์ชาติเพชรบูรพาตีเข่าแบงค์ชาติตีเข่าเพชรบูรพาโอ้โห กระตุกแรงเสียเหลือเกิน แบงค์ชาติโดนเตะแบงค์ชาติต่อยที่ท้องเขาต่อยที่หน้า แบงค์ชาติกระตุกมาตีเข่า กอดฟาดฟัดเบียดกันไว้แบงค์ชาติตีเข่าเพชรบูรพาตีมา โอ้โห เพชรบูรพายิ้ม ยิ้มไม่แห้งหรือเปล่าเนาะเพชรบูรพาเตะขวาแบงค์ชาติต่อยขวาต่อยขวา แบงค์ชาติเตะขวาเพชรบูรพาต่อยมาแบงค์ชาติฟันศอก เบิร์ดยกครับเบิร์ดยก โอ้โห มวยแต่ละคู่แต่ละคนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ตาดีได้ตาร้ายเสียถ้ารู้แล้วก็อย่าบอกกันเด้อ ไม่ได้กินนะเลยอีกสี่คู่ เหลือสี่ครับ <laughs> เดินต่อไปคู่เอกครับต่อไปมวยคู่เอกมวยใหญ่ครับ อ่าต่อไปเป็นมวยคู่เอกมวยใหญ่นะครับเอาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย เพชรสยามครับเพชรสยาม รักเมืองไทย แบงค์ชาติไม่พูดปั๊บตั้งเพลงต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาแลกเข่ากันแลกศอกกันอยู่เพชรบุรพาเตมาเตมา เพชรบุรพาโดนแบงค์ชาติต่อยขวา รับกันหนักจริงๆมวยคู่นี้เป็นรูปหนักๆเตี้ยต่อป้ออย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดา อาวุธหนักแรง แบงค์ชาติเดิน ถอยหลังไม่เป็นถอยหลังหกล้ม แบงค์ชาติกดมา แบงค์ชาติตีเข่าเพชรบุรพาตีเข่าตีเข่ามาไกลแล้วแบงค์ชาติตีเข่าที ติดเชือกแล้ว เพชรบุรพาแบงค์ชาติสวิงซ้ายตบขวาซ้ายขวาแบงค์ชาติต่อยขวาแบงค์ชาติตีเข่า แบงค์ชาติกระถูกมาตีเข่ามาเพชรบุรพาก็ตีเข่าแลกเข่าคนละทีเชือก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  เอาแล้วครับพี่น้องดูโอ้ยกดหักคอเลยครับพี่น้องแรงดีซะเหลือเกิน ยกที่สาม เพชรบุรพาไม่ยอมถอยเพชรบุรพาโยนเข่าโยนมาเบาๆแบงค์ชาติไม่ตอบโต้โต้มาทีเดียว แบงค์ชาติกับเพชรบุรพาดู แบงค์ชาติเตะซ้ายมาเพชรบูรพาก็เตะตามไป หมดยกเบิดยกเบิดยกเบิดยก ท่านมาศึกนะครับคู่ต่อไปมอบเข็มขัดนะครับมาศึกสิงห์นว ทอตอกุดน้ำใส ฝ่ายมุมน้ำเงินนี่ก็คือเพชรบูรพาทอง <laughs> พยัคฆ์ลำพอง เปิดปีมวยครับ ดู เพชรบูรพาเดินหน้าเข้าไปเพชรบูรพาโดนเตะตัดล้มลงไป โอ้เหลี่ยมเหลือร้ายจริงๆไงแบงค์ชาติ แบงค์ชาติเตะมาเพชรบูรพาเตะแบงค์ชาติกดไว้ เพชรบูรพาตีเบาๆแบงค์ชาติตี แบงค์ชาติกดมานิด มันไม่ถนัด แบงค์ชาติกับเพชรบูรพา แบงค์ชาติต่อยมาเพชรบูรพาโอ้โหเพชรบูรพาดอกนี้ ครับมวยคู่นี้ แบงค์ชาติเตะมาเพชรบูรพาเตะไม่ถึงยกขาไม่ขึ้น หมดยกครับหมดยก โอ้โห อ่ะ ทางฝ่ายของ เพชรเพชรสยามอยู่ไหน <laughs> ไม่ มุมน้ำเงินครับรักเมืองไทยครับน้ำเงินอยู่รักเมืองไทย ดูดีๆครับดูนวมด้วย นุ่งกางเกงแดงเฉยๆครับ โอ้ โอ้กลับมุมกลับมุม โอเคโอเค นะเพชรสยาม เพชรสยามมีเดิมพันไหมครับเพชรสยาม ครับพี่น้อง เพชรสยามมีเดิมพันไหมครับเพชรสยาม มีไหม บอกด้วยครับบอกด้วยไม่มีก็บอกด้วย หัวหน้าค่ายเพชรสยาม หมดยกครับพี่น้อง ขอเรียนเชิญเลยครับท่าน มาศึกครับมาศึกสิงห์ลวอครับเรียนเชิญเลยครับ มาศึกเชิญครับเชิญเลยครับบนเวทีเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลย อ่า ขึ้นไปเลย ครับพี่น้อง เดี๋ยวดูคะแนน เป็นเอกฉันท์นะครับพี่น้อง ฝ่ายอาจารย์อุทัยสิริสำราญ ให้แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบเจ็ด ท่านอาจารย์เคนแดงนะครับสิงห์ประโข ให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ด อาจารย์นิพนธ์ทหารไทยให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับปรากฏว่า BANKCHAT นะครับเป็นฝ่ายชนะ เดินพวกกันเด้อลูกนะ